หน้าที่ทำอะไร คิดอะไรพูดไปเลย
นะครับนี่จะเป็นการสาธิตนะ
โอ้
ก็คือ
ครับสอบของ
ก็คือไอ้ต้นไอ้
ระดับปริญญาตรีนะครับ
อันนี้เครื่องสับกล้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใน
เพราะคุณเห็นว่า
หลักสูตรทรบนะครับ
บ้านคุณมีวัว
ครับ
ก็เลยจะเอาอันนี้ มาแทนแรงคนหรืออะไร
แทนแรงคน
แทนแรงคน
แทนแรงคนครับเพราะถ้าใช้แรงคนอ่ะมันจะได้มันเสียเวลาแล้วก็ใช้
ประหยัดเวลาลง
ประหยัดเวลาลงแล้วก็จะได้ผล
นี่จะเป็น body ของ
ผลมาก
เครื่องนะครับ
ผลอาหารได้มากขึ้น
ผมถามหน่อย
เครื่องสับนะครับ
ถ้ารู้ว่าผมเอาเงินซื้อเครื่องคุณ
ครับ
ซื้อเครื่องคุณ นะครับ กับเอาเงินนั้นไปซื้อ ไอ้อาหารธรรมดาให้วัวกินไม่ดีกว่าเหรอ
อ่าถ้าเอาอาหารธรรมดาให้วัวกินอ่ะผมว่ามันก็ดีกว่าครับแต่บางครั้ง บางครั้ง บางครั้งถ้าเกษตรกรซื้อ หัวอาหารให้มากเกินไปมันก็จะเสียมากแล้วก็จะทำให้
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายแพงมากกว่า
อืม
แต่ถ้าเรามีเครื่องอยู่แล้วแล้วเรามีต้นกล้วยเราเอา
เครื่องนี้เครื่องเดียวก็คือจบ ใช้ได้หลายปี
เอาต้นกล้วยมาต้นกล้วยมันก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ใช้มันก็ใช้ได้นานกว่า มันจะมีผลผลผลิตได้มากกว่า
อืม
มันจะมีการ
ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์
ครับ จะได้ทรัพใช้ทรัพยากรได้เกิดประโยชน์มากขึ้น
อืม
และไม่ต้องให้มันเปื่อยเน่าไป ไปธรรมชาติ
ใช่ใช่ เราหาประโยชน์ได้จากต้นกล้วยหลายอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับอาจารย์
มีอะไรจะสอบถามไหมครับ
อาจารย์ต่อครับ ราคาราคา
ราคาที่ผมโดยประเมินไว้จะอยู่ราวๆประมาณสักสี่พันห้า สี่พันห้า
อ่าเดือนสอง
สี่พันห้าหรือสามพัน
ความหนาบางของกล้วยที่เราฝานออกมาเราปรับได้ไหม
อ่าอันนี้ยังปรับไม่ได้ครับเพราะว่า มันจะอยู่ราวๆประมาณสัก ความกว้างจะอยู่ประมาณสักสองเซน
ความหนา
ความกว้างความกว้างคือยังไง
วง
ความหนา
ครับไม่กว้างครับกว้างแบบกว้างเป็นแผ่น
ความหนาของแผ่น
เฮีย
ความหนาของแผ่นเลย
ความหนาความหนา เราเออหน้าหน้าทีนึงได้กี่กิโลเราเราเคยชั่งดูไหมเวลา
หนึ่งนาทีนี่ ถ้าหนึ่งนาทีจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า กิโลกรัม
หนึ่งจุดห้าห้าเป็นกี่กิโลกรัม
ศูนย์จุดห้าห้า กิโลกรัม
มันคือกี่กิโลกรัมล่ะ
มันไม่ถึงกิโลนะ
มันไม่ถึงหนึ่งกิโลครับแต่ถ้าใช้คนหั่นมันจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด
คือสองร้อยกรัม
ครับ
มันก็ยังหั่นได้ช้าแท้
ภายในหนึ่งนาทีครับ
นี้ยัง
แค่หนึ่งนาที
นั่นแหละนั่นแหละหนึ่งนาทีมันช้าจัง มันทำไมได้น้อยจังอะนะ
อันนี้โดยประมาณก่อน
โดยประมาณครับ
เดานะเนี่ย
อืม
เมื่อกี้บอกว่าได้แต่ว่าเมื่อกี้ตัวเลขเป๊ะๆมันจะเริ่มโดยประมาณแล้วว่าจะ
ก็โดยประมาณเอาครับบางครั้งก็ไม่แน่นอนครับ
เพราะว่าเครื่องหั่นถ้าหั่นมันต้องเร็วกว่านี้นะมันต้องได้เยอะกว่านี้
ต้องลองทดสอบดูครับตอนนี้เลยครับ
นาทีหนึ่งมันต้องได้เป็นสิบกิโลนะ
หาอะไรมาลองก่อนเลย
อ่ะ
ย้อนเสียง
ผมสีข้าวเนี่ยผมยังสีนาทีหนึ่งผมยังได้เป็นครึ่งกระสอบ
โอ้อันนี้ สีข้าวมันเป็น
นาทีหนึ่งได้
ไม่ไม่เราทำเครื่องขึ้นมามันต้องเร็วกว่าคนเลยเร็วกว่าคน
เม็ดเล็กๆไง
แม่นครับ
ร้อยเท่าไง
ใช่ ผมถึงถามไงว่าถ้าเกิดผมไปซื้อ
มันไม่คุ้มนะถ้ามันช้าอย่างเงี้ย
อาหาร มันไม่ดีกว่าเหรอ
ชั่วโมงหนึ่ง อันนี้นาทีหนึ่งบ่ได้บ่ได้พอกิโล
ปรับมูเล มูเลโคตร
แต่ชั่วโมงหนึ่งหกสิบ
ช้าเกินไปที่จริงมันต้องเร็ว
นาที บ่ได้พอหกสิบกิโล
มูเลตัวนี้มันต้องประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกัน เดี๋ยวดูก่อน เราลองทดสอบก่อน
เปิดเครื่องครับ มันหลอบช้าโพดเด้เนาะครับ
ลองปล่อยได้ไหมลองปล่อยดูดิปล่อยปล่อยเลยได้ไหมให้มันทำงานเองได้ไหม
นี่ ไอ้พี่ไม่จับ จับเวลาเลย
ผมไม่เจอเวลา
ไม่ได้จับเวลาเลย
มันได้เยอะกว่านั้นนะ
มันได้เยอะ
ประมาณสาม
มันได้เยอะกว่าที่เราพูดนะ
เนี่ย
ประมาณยี่สิบวิผมนับในใจนะ
เออเราได้มันได้เยอะกว่าที่เราพูดนะเนี่ย
เนี่ย มัน
มันขัดกันไง
คืออย่างนี้
อันนี้เกือบสองกิโลครับ
มันมันต้องได้เยอะกว่านั้น
ก่อนพี่จะเอามาทดสอบพี่ต้องเอากล้วยพี่ไปชั่งน้ำหนักก่อน
อ่า อันนี้ยังไม่ถึงนาทีแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
มันหลายกิโลด้วยเนี่ยเนี่ย
ไอ้ที่พี่พูดเมื่อกี้ห้าศูนย์จุดห้าห้าอะไรมันแค่ห้าขีดนะครึ่งกิโลน่ะ
ห้ากิโลได้ไหม
กิโลแล้วเนี่ย
เอาลองยก
ได้อยู่ครับ
อาจารย์แมนประมาณห้ากิโลได้นะ
เอ้ยเอ้ยอันนี้
ยี่สิบวิ
ไม่ถึง
อันนี้ประมาณ
อ่าอ่า
ไม่ถึงนาที
อันนี้ประมาณสองโลครับต้นต้นตัวนี้
ท่อนท่อนแรกที่เราไปเนี่ย
ต้นแรกประมาณสักสามโลครับที่
มันมันมันได้เยอะกว่านั้นประสิทธิภาพของเราเนี่ย
ถ้าสามอันนี้เอาถ้าถ้าถ้าสามกิโลใช่ไหมยี่สิบวิ
ก็ก็โอเค
มันได้ทั้งเก้ากิโลเอาสิบกิโลยังได้เลยนะนาทีนึงใช่อย่างนั้นนะ
อ่าได้ได้ได้
ที่ที่พี่บอก ใช่ไหม แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยไอ้กิโลเนี่ยมันก็ต้องดูที่ diameter ของไอ้นี้ด้วยน้ำหนักด้วยดู diameter ด้วย ถ้าสมมติว่าพี่เอา diameter เท่านี้ เรามาทดสอบเนี่ย มันก็จะได้ประมาณแค่นี้แหละ
เรา
นะครับเราเราเอาน้ำหนักว่ากันดีกว่า
ว่ามันยังไม่ชัดเจนไงเขายังไม่ได้ลองเลยเขามาเป็นเซนเนี่ย
แม่นปะ เออ
แต่แต่โอเคเครื่องทำงานโอเคนะเนี่ย
ครับมันดีอยู่
ดีใช้ได้เลย
อาจารย์สง่าบอกว่า
ถ้าเรารับเรากดไปมีดรับไปมีดอาจจะเจอเครื่องตัวนี้
มีดยังไม่รับอีก
ใช่ครับ
เอา
เอาให้พร้อมก่อนไหม
รับรับแล้วครับเพราะว่า รับรับแต่ยังรับไม่
ถ้านานเวลาจะใช้งานเราก็ล็อก
ยังไม่พร้อม ยังยังไม่ได้
รับ รับมารับมาก่อนหน้านี้ครับแต่มันมันผ่าน มันผ่านไปนานแล้วก็
คืออย่างนี้
การ
ในกรณีพี่จะให้มันผ่านพี่จะบอกว่ามีดยังไม่รับ
เอาเลย
ถ้าพี่มาบอกว่ามีดยังไม่รับพี่ตกเลยครับพี่
เอาเอาอย่างเงี้ยให้ผม ผมให้เราทั้งกลุ่มเนี่ย ไปเตรียมพรีเซนต์มาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเขาอยากรู้ว่าเวลา มาเทียบกับคนเนี่ย
ไปหา
ลองดู
ไปหาต้นกล้วยท่านในนอกมา
คืออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
เห็นพอ
คือ คือการใช้งานของเครื่องมือคุณต้องรู้ปริมาณผลผลิตสถิติเกี่ยวกับเครื่องนี้ ตามคร่าวๆพอ
ครับ
เกิดยังไงอะพวกคุณทำอยู่แล้วพวกคุณต้องรู้อยู่แล้วต้องในหลักการการ
เราชั่งต้นกล้วยชั่งใช้กี่กิโลใช่ไหมชั่งได้กี่กิโลปุ๊บสตาร์ทปุ๊บลองเลย
ใช่
ใช้เวลากี่ นาที
present
เราเราจะได้ข้อมูลตัวนี้เลยง่ายๆง่ายๆอย่างนี้
แบ่งกันเด้อใครจะพูดอะไรใครพูดอะไร ใครตบใครลูกชนเออ ลองลองลองไปทำ present ใหม่ดู
ครับบอดี้นะครับจะเป็น
ลองลองไปฝึกก่อน present
จานนะครับ
อืมค่อยว่ากัน
แต่ว่าเครื่องเครื่องโอเค
จะได้ครับ
เครื่องโอเคเลย
ประสิทธิภาพใช้ได้ครับ
เออ
ประสิทธิภาพนะ
นิ่ม
ขาด present
ใช่ใช่ใช่
นิ่ม
อย่างเดียวเลย
ปิด
ออกออกมาโอเคเลย
present
ครับก็
ต้องลองฝึกนะ present นะ กลุ่มอื่นด้วยนะครับกลุ่มอื่นด้วย ทั้งปวสทั้งปตรี
อันซิตี้ครับอันยับยังไงนะครับ
เออ ขายต่อป่ะเนี่ย
เครื่องพี่อะดี